จีมีเอ้ยมากับผมอองซ่า จี พี Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมากับเกม Minecraft เซิร์ฟองเอ็นริวตอนที่สองนะผมผมบอกแล้วครับตอนที่สองยังริวริวเขายังไม่เล่นด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวสวัสดีครับอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่บ้าน
อยู่คุณชื่ออะไรครับ
นี่กี่ครับ
เดกีครับโอเคไปเดกีเข้าห้องนะครับ
อาหารเฮ้ยอ่ะ
ของไป
เก็บไก่ไก่เนี่ย
เอ้ยผมก็ได้อะไรผมกินอาหารก่อนเดี๋ยวผมกินหมูเนื้อไก่ย่างห้าดาวไปเลย เฮ้ยผมไม่มีเสียงวะเดี๋ยวไม่มีเสียงวะวะ
ผมมีหมูอยู่เฮ้ยอันเอ้ยนี่กินวะ
เฮ้ย ไม่หนูไม่มีเสียงอ่ะเดี๋ยวมึงปิดเสียงวะ อ๋อปิดเสียงแน่เลยนี่ไง เสียงหายไปไหน
กดโอเค เฮ้ยกินนี่ดีกว่า
เสียงหายไปไหนล่ะ
เนี่ยผลเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ย
โอเค
เสร็จแล้ว อาหารว่าง
หามากอะไรจังเลย
อ่ะ
งามโอเคนี่ผมนี่ผมกำลังทำบ้านบ้านบ้านแบบที่ผมทำก่อสมบัติใหม่นะ
กินเถอะ
ผมก็ของไว้ก่อนไม่ยังผมก็
เปิดไม่ได้
ตอนนี้เราจะมาทำ
ไม่เปิดนี่ไง
ข้อใหม่ดีดีตีตีใหม่โอเค
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
อืม อืม
กิน
เมื่อวานเร็วเร็วเร็วไปดูข้างนอกดิ พี่ชั้นพี่สร้างพี่ พี่สร้างชั้นสองเรียบร้อยแล้วไปดูมีบันไดอยู่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ดอกไม้เนี่ยไปข้างนอก
อื
อื
ม
ม
อืมหอมไม่กลิ่นกระเทียมด้วย
กระเทียม
ที่ผมทำ
อืมพี่พี่ผมทำไม่เสร็จที่เหรอ
ทำยังไม่เสร็จดีเฮ้ยต้องการบันไดอีกเหรอ เลนลูมี่ลิมี่ เดี๋ยวขอสร้างเลยนะกันเอา
อ๋อ
โอเค
กดเดี๋ยวขอให้เขามาเอาก่อน
เอาไป
เขามามาเลยโอ้โหออกมาเลยโอ้โหสุดยอด
โอ้นี่
โอ้โหเก็บไม่ได้อะทำไมดี
งับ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 แดะ
โอ้ยอะไรเนี่ย ผมต้องการกดสมบัติอยู่นี่เลยไม่มีก็ทำไม่ได้นะ
เอาเอาเอา
เป็นไงมันลอยไปด้วยนะสมบัติอยู่
สามสองหนึ่งเอา
แล้วคุณเป็นไร คุณเป็นไรเนี่ย
ไม่เอา
ฮะ
ได้แล้ว
โอเค
เอาอยู่นะ
ยังไงไม่เลย
ซ้ำเอาในที่
เร็วเร็วเร็วดูดูดิอะไรตั้งอะไรนะทำอะไรอ่ะ
เอายังไม่ครบ
เสร็จแล้วชั้นสองอ่ะไปดูบันไดอ่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะอย่าเก็บอย่าเก็บมึงเก็บตายนะเฮ้ยอย่าเก็บนะ
คือคือลืมาอยู่นี่ได้ไง
นี่ก็ออกไปออกนี่ก็เข้าห้องเร็วไปดิ มาตรงนี้ฮะ เออ ขโมยละเด็กนี่
ใจ
ก็ตกใจเหมือนกัน โอเคเก็บของแล้วเราต้องเก็บของนี่ก่อนโอ๊ดดูดเลยฮะ
เต็ม
ของเต็มหมด
ร้อยมี
โอ้ยไวไหมนะอ๋อ
เอามาใครเอาเลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ อีกนาทีนะโอเคยังสามนาทีถ้าถ้าสิบถ้าถ้าสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยพี่ก็พี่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 ก็จบพี่จบรายการนะแล้วก็ถ่ายพรุ่งนี้ตอนที่สามใช่นะ
ได้
ไม่เดี๋ยวดิ
ไม่เก็บของทุกอย่างเลย
เก็บของทุกอย่างเลยพี่พี่เพราะพี่เพราะพี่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 จะขยายที่ที่มันแคบ โอ้ยโอ้ย
หมดแล้วไง
มันไง ไม่ได้ไง บอกเล่นมันมากจริงมาส
โอริโอมัด
โอ้เมื่อกี้โอริโอมาสผิดแล้วครับพี่โอ้ยพี่น้องไอ้น้องมา น้องเวน
เอา
มันเพลงอะไรอะ
ลือ
ริว
อะไรจะคือ
คุณร้องเพลงอะไร ผมไม่ชอบเลย เดี๋ยวนะแอบเดี๋ยวเดี๋ยว มันกำลังนี่พัดลมไม่พัดเสียงจริงไง พัดเสียงมันไม่ได้ยินแน่เลยว่า โอเค โอเค โอเคไอ้โอเคเก็บก่อนไม่ได้ โอเค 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 เก็บเหล็กดูดเลย
ดูด
นี่เก็บเลยเงียบ
เงียบ
อืม
ข้างบนมีชั้นเนิน
โอเคไปแล้ว
สวย
สวยมากเลย
มีชั้นเนินสวยมากเลย
สวย ไปดูดีนะตัว
สวยอะ
และ เนี่ยข้างบนนี้พี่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 ข้างบนนี้พี่จะทำอะไรดีนะ
เอาอะไร
เออไม่แน่ก็ตู้หนังสือต้องหา
อ่า
หาหาโอ้หาหาไอ้นู่นไงหาไอ้อะไรวะ
งง
เอออะไรเดี๋ยวเออเราต้องหาต้นต้องหาต้นไม้ไผ่
เออว่ะ
เออว่ะครับดี
ครับโอ้พี่เรือเฮ้ยสไปเดอร์ถามว่า
นั่นมันตอนเช้าอยู่นะ
เอออยากฆ่าดีวะ
เอ้ยเอ็งโมตกแล้ว
เอ้ย
เย้เต็ง
อย่าลืมไปหานะกัน
ริวไปบ้านพี่ที่ลงทางเรา
เนี่ย
นี่
ทำไมวันนี้จะเกิดร้ายกับฉันอย่างนี้
เก็บแตงโมที่พี่เอาใช่ไหมโอเคพี่เอามันเลย
เอาได้ได้
ดิมเอานะ
เดี๋ยว
พี่เอาแตงโม เดินเยอะแล้วใครแย่งไม่รู้
มา
ฮุบเลย
อ่าลืมมีแล้ว
เมื่อกี้ริวเอาจากพี่ไม่ใช่พี่ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปกระเด็นใส่ริวเลย
โอ้ย
เห็นไหมมันโยมาครับโยมา
ดู
ฟักทองนี่ก็โด โด
ดูดู
โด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 เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่
กินโด
โดแก้วห้าบาท
กินโดหมดเลย
มันเกี่ยวกับแก้วห้าบาทวะ
ห้าบาทนะ
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยโอ้ย
ไม่มีตรง
โอ้ย ข้าในก่อนนะไอ้น้องไอ้ตูดแล้วก็เก็บมาเก็บต่อไอ้ตูดนี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ย มาแล้วที่นำโอ้ยไอ้แกะ
อยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ
มาแล้วอยู่ข้างหลัง
นี่ไปไหมครับตามพี่มาโอ้ยค่ายตายเฮ้
ไม่รู้
โอเคไม่รู้อย่างนี้นะ
หมดคุณ
โอเคหกนาทีแล้วนะครับโอเค วันนี้ตอนนี้เราจะไปเอตอนนี้ตอนนี้เราจะทำชั้นหนังสือนะนี่คือนรกเราไปแล้วนะ
โอ้
เจอเร็ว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 ไม่ไผ่ ไม่ใช่ผิด เจอแล้วนี่สีเขียวนี่แหละเจอแล้วนี่กดเลย
มีสีเขียวอีกตัวหนึ่ง
อีกเขาเรียกต้นไผ่ไม่สีเขียวตัวหนึ่ง เขาเรียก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 ว่าอีกต้นหนึ่ง
ต้นนึงเอา
มันไม่ใช่ตัวเว้ย
ไอ้ คุณจะเอาผมอะไรวะเอาไปไหนเลย
เออนะไปทำหนังสือกระดาษก็พอ โอเค
ไป
พี่ทำไปทำพี่ทำกระดาษนี่นี่ก็ทำกระดาษแล้วเอาทำทำโต๊ะครับเลยไป เพราะเสียมือเราเนี่ยไม่อยากเชื่อเลย แต่แม่ผมหายหมดโอ้ย
ที่ไทย
คุณเทคเกมเมอร์ปากให้ผม
ตีตี ลบ ไปก่อน
โอเคยังชั่ว สดใสหน่อย เมื่อกี้โอ้โหเหมือน เหมือนเกมไม่ได้โหลดมานี่โอ้
ไม่ได้โหลดนะ
ไม่โหลดนะโอเค แล้วด้วยไอ้หนู ไอ้หนู มัวเอ๊ะเอ๊ะ
บิด
ปิดประตูยังโอเคมาทำหนังสือก่อนเลยครับก่อนนิดเดียว ครับเป็นนี่นะครับเป็นกระดาษนี่เลย โอเคทำหนังนี่หนังสือ นี่นี่ นี่นี่โอเคตู้นี้ต้องการไม้สามก้อนนะโอเคไม้สามก้อน ไม้สามก้อนนี่ก้อนหนึ่งหกแล้วครบแล้วแล้วก็ครับเลย แล้วกลายเป็นตู้หนังสือหนึ่งอันนะทุกคนใช่หลายไม่ได้น้อง
ฉลาด
เท่ไหมล่ะ ในแรกตู้หนังสือนะแต่ไม่รู้กี่ตู้เลยเพราะผมต้องไอ้นี่ก่อน มันจะหายาก โอเคเร็วเร็วเร็วเอาเร็วกระดาษไหมพี่ที่กระดาษเร็ว
กระดาษ
มาเอาไปเอาเอาต้นเอาต้นต้นไผ่เมื่อกี้ให้พี่แล้วเอามาพี่ทำเอง โอเค อ่า โอเคได้แล้วโอเคได้แล้ว อ๋อ มันต้องการอย่างนี้โอ้หนังสืออีกอันหนึ่งแต่ผมไม่นี่ก่อนไม่ได้ เราไม่ต้องซื้อมากนี่สุดในโลก ไอ้ตอนแรกเอาไก่ผมก่อนแล้วแล้วก็เอามากินแล้วก็เอามากิน ฟักทองได้แล้วแตงโมได้แล้ว อะไรก็หมดเลยเรียบร้อยยังขาดคุกกี้นะมันไม่ได้ทีคุกกี้ ต้องหาต้นป่าต้องหาป่าคุกกี้อะ ริวมันจะดับแล้วไอ้เด็กนี่
ยังไม่ดับ
อย่าดูมาเล่น ไม่ดับทีต้องดู
ดู
ถ่ายใหม่แล้วเลยเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานเลย นี่แล้วเสกแล้วครับ My name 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 โอเคแค่นี้พอเลยยังต้องการไม้โอเคอู้อืมอืมเอาเอานี้ก่อนก่อนนะแล้วก็นี้โอเคแล้วก็ได้แล้วนี่ตู้หนังสือจะออกมาครับเป็นไรอ่ะนะครับโอเคนี่โอเคแล้วทุกคนนะครับนี่ทีวิธีวิธีการใหม่ของผมเฮ้ยดิวระวังดับนะครับระวังดับ
อ้าว
อ่าโอเค
เดี๋ยวผิด
หนังสือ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 เสร็จแล้วครับนี่ครับโอเคดูดูดูมานอนก่อนโอเคนอนเลยโอเคนอนเลยโอเคดิวดิวมามาใกล้ๆดิวเร็วมาตรงนี้ตรงนี้โอเคครับก็วันนี้เราขอลาไปก่อนนะกับอองไอ้กองซ่า จี พี Gamer นะครับกับรายการของซ่า จี พี Gamer กับเกม Minecraft เซิร์ฟของเอ็นริวนะครับกับตอนที่สองนะครับบ๊ายบายครับไปแล้วเฮ้ยหยุดบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเฮ้ยริวไปแล้วไปแล้วครับตื้อตื้อลือตื้อลือเอาละพี่นี่บ๊ายบายครับเฮ้ยไปแล้วอืมอืม